อืม อ่าสแกนแล้วแน่แน่แน่ใช่ใช่
อ๋อ
อ่า
แล้ว
เนี่ยเห็นไหม
ฮะ อ๋อมันจะบิน โอ้โห อย่างกับไอรอนแมน
นี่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 
อ๋อบังคับซ้ายขวาได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมระวังมันที่ด้วยนะ
ครับผม ได้ครับ
ไอรอนเนี่ย
ไอรอนแมน อ๋อ
ไป ผ่านนะครับ
ครับ ตอนนี้ต้อง
หนึ่ง ลง ลง
<laughs> มันดื้อมันดื้อ
ไม่ลงอ่ะ
มันดื้อครับ
อ่า
เอามันยังไม่เจอหน้า
ไม่เจอหน้ามั้งเนาะ
ฮะต้องให้เจอหน้ามันอาจจะย้อนแสงไหมพี่ อ่าผมว่าย้อนแสงพี่ พี่อาจจะต้องไปหาด้านนู้นก่อน ถ้าถ้ามันย้อนแสงมันดำไงครับมันมองไม่เห็นเรา
เออใช่มันมองไม่เห็นหน้าผม
นี่ไงพระอาทิตย์อยู่ด้านเนี้ยครับ
งั้นเดี๋ยวหมุนตรงนี้ก่อนก็ได้มั้ง
พี่พี่ชายต้องไปเดินไปด้านนู้นนะพี่ อีกด้านหนึ่งนะฮะแล้วลองหมุนตามมันไป
เออผมว่ามันน่าจะเกี่ยวมันย้อนแสง
ใช่ครับหน้ามันดำไงฮะ
เอาลงก่อนลงก่อน
<laughs> มันดื้อดื้อดื้อ
เฮ้ยมันไม่ลง
แล้วถ้าจะเอาลงทำไงครับ
นั่นเด็
บังคับมันป่ะครับ โอ้มันสู้ลมนะดู
เดี๋ยวเราก็ยังงงอยู่พี่
<laughs>
เอาลงลงด้วยมือก่อน
ลงได้ไหมฮะ
ผมว่ามันน่าจะย้อนแสง
ย้อนนี่ไงครับมามุมนี้ก็ มันไม่ทำงานละ
อ่า